แกะกล่องรอรีวิวครับ ส่งตรงมาจากร้าน Run to Paradise นะครับ เพิ่งสั่งซื้อไปเมื่อวันก่อน นะโป้งก็รีบจัดส่งมาให้เลย ว่าเดี๋ยวหยุดปีใหม่ ส่งมาให้ทันทีนะครับ คิดว่า อาจจะ น่าจะเก็บไว้รีวิวให้เพื่อนๆปีหน้าแหละ <laughs> ก็นี่มันก็จะวันสุดท้ายของปีแล้วไงนะฮะ ดูซิว่าเราสั่งรองเท้าคู่ไหนมาบ้างนะครับ บอกแล้วว่า รอบนี้เนี่ยจัดเต็ม เพราะเราอยากรู้ว่ารองเท้าคู่นี้มันดียังไง เห็นเพื่อนๆพูดถึงกันเยอะ ทนไม่ได้ สั่งมาทีเดียว 3 คู่เลยนะครับ H1 R1 แล้วก็ P1 ครับ ราคาเท่ากัน 5,750 บาท สั่งมาให้หมดเลย 3 คู่ P1 R1 H1 เอาคู่ไหนก่อนดี เอา P1 ก่อนแล้วกัน กล่องแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาทยอยเปิดกันทีละกล่อง กล่องแรกครับ Mount to Coast จากภูเขาสู่ ชายหาด แปลตรงตัวแบบนี้เลยนะ Mount to Coast นะครับ P1 นะครับ ราคา 5,750 บาท ขนาด 10 US เปิดกล่องดูกัน ได้ยินคนพูดกันเยอะ แบรนด์นี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ว้าว For runner who transcends distance เดี๋ยวหนีบนิ้ว เปิดมาก็มีอักษรที่เขียนไว้ด้วยนะครับ For runner who transcends distance แปลว่าอะไร ก็น่าจะแปลว่านักวิ่งที่แบบชื่นชอบระยะทางหรือเปล่า หลงไหลหรือไหม เปิดมามีการ์ดด้วยนะครับ นี่ Mount to Coast Card นะครับ Go Flow อ๋อเป็นบอกเทคโนโลยีของรองเท้ารุ่นนี้ดี ผมก็ ยังไม่ได้ศึกษาเลยไง ว่าเขามีอะไรบ้างนะครับ มี Go Flow Go Flow Midsole Geometry อ๋อ 3D Arc Rail นะครับ ก็เป็นการ Motion Control นะ Motion Control Structure นะครับ โอเค เน้นโฟกัสที่ Stability นะ 3D Arc Rail แล้วก็มี Light Cell Light Cell ก็น่าจะเป็น Midsole Base Material PEBA Nitrogen Infused Supercritical โอเค Lighter than EVA นะครับ อ่านการ์ดแล้ว เรารู้แล้วสเปคคร่าวๆ เรารู้แล้วว่าเขาใช้ <coughs> ชื่อเรียกทั้งตัวเทคโนโลยีของเขามีอะไรบ้างนะครับ เปิดมาอีกเราเจออะไรอีกบ้าง นี่ มีถุงผ้ามาให้ด้วยนะครับ Mount to Coast นะ รุ่นนี้ P1 ครับ P1 เป็นไง สีขาว สวยงามไหมครับ หมุนตัวให้ดูหนึ่งรอบนะครับ สวยทีเดียวนะเนี่ยนะ มาหมุนตัวนะครับแหมสวยจังเลยนะครับ นี่ไงโฟมใช้ Light Cell เป็น PEBA base นะครับ แล้วก็รองเท้าดูเป็นมินิมอลมาก ๆ เลยอ่ะ เรียบๆนะครับ ไม่หวือหวา นะ มีโลโก้เล็กๆ เขียนว่า Mount to Coast ตรงนี้นะครับ ที่บริเวณส้นเท้าด้านนอกนะครับ แล้วก็ ใช้ตรงนี้เป็นเหมือนเป็นรูปภูเขาเล็กๆ ที่ข้างเท้าด้านนอกเหมือนกันนะครับ ถอดอันนี้ออกมา ที่ดันทรงออกมา upper ผ้ายืดหยุ่นดีนะครับ เป็นผ้าแล้วก็บริเวณด้านหน้าตรงนี้ มัน เหมือนเป็น พลาสติกอีกชิ้นหนึ่งครับ หนาขึ้นมาหน่อย ซึ่งคิดว่าน่าจะเอาไว้ใส่แบบกันเหมือนไปเดินเตะหินเตะขอนไม้อะไรประมาณนี้นะครับ จะได้ช่วยกันป้องกันบริเวณหน้าเท้านิดนึงนะครับ upper เป็นผ้าแล้วก็ ตรงบริเวณตรงนี้ส่วนของส้นเท้าตรงนี้มันเหมือนมันเปลี่ยนวัสดุไม่ใช่เป็นผ้าเหมือนที่บริเวณด้านหน้านะครับ แต่สีขาวนี่สวยเปลี่ยนวัสดุคนละชนิดกันนะครับ ตรงนี้เขียนด้านหลังเป็น เหมือนเป็นผ้ายางยืดตรงนี้นะส้นเท้าเนี่ยนะครับผ้ายางยืดเขียน mount to cost M แล้วก็ขีดเส้นเป็นตัว C นะครับ เห็นไหมครับโอเค ลิ้นรองเท้าก็หนาดีนะครับ คือผมว่าเขาเก็บงานเรียบร้อยดีอ่ะ คือเชือกเนี่ยเปิดมาปุ๊บเชือกมันอยู่ข้างใน เก็บมาข้างในให้เสร็จสรรพเลยสวยงามดี มีอะไรอีกบ้างนะ When I run I am just running อ๋อ ข้างในเขามีเขียนด้วย มีประโยคเขียนครับ When I run I am just running นะครับ Light Cell เป็นชื่อของโฟม แล้วก็นี่ไงตรงนี้ไงเจอละ 3D Arc Rail 3D Arc Rail มันมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าตรงนี้ที่เน้นเรื่อง stability นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่ามาในรูปแบบของแผ่นโฟมหรือเป็นอะไร หรืออาจจะเป็นโครงทั้งหมดตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะ Go Flow Go Flow เป็น outsole เหรอ แต่แค่บอกเป็น Geometry นี่นะ Go Flow เป็น Midsole Geometry นะครับ แต่ใส่ไว้ที่ ด้านล่างเหรอ ใส่ไว้ที่ แต่เขาเขียนไว้ที่ตรงเนี้ย outsole outsole ก็ มาก็ ถือว่าเต็มพื้นที่นะ หน้าเท้าส้นกลางเท้าตรงนี้นะครับ แต่ดีไซน์ลวดลาย outsole ก็ดูมีลูกเล่นดีนะครับ หนานะ outsole ก็หนานะครับ เอาทุกอย่างออกหมดแล้วนะ มาชั่งน้ำหนักนิดนึงนะครับ 10 US 10 US 10 US 44 EUR นะครับ9 UK 28 เซนนะครับ หนักเท่าไหร่ 289 กรัม 289 กรัมในขนาด 10 US นะครับ มีถุงมาให้ด้วยอ่ะ ดีจัง เอาข้างขวามา เดี๋ยวเราจะลอง เอาข้างซ้ายมา เดี๋ยวเราจะลองขึ้นมายืนเหยียบบนนี้นะครับ Mount to Coast P1 ครับ นี่เรายังไม่รู้เลยว่าแต่ละรุ่นเนี่ยเขามีจุดเด่นอะไรบ้างนะ เดี๋ยวค่อยไปศึกษาอีกทีตอนรีวิวแล้วกัน อันนี้เรามาแกะกล่องพรีวิวกันก่อนนะครับ เช็ดเท้าก่อน กลัวเปื้อน สีขาวสวยอะ่ะ เออเนี่ยดูเรียบร้อยดีนะ ผมว่าใส่ไปเที่ยวได้เลยนะ เออ เอ๊ผมว่าคู่นี้นะ น่าจะแบบเน้นเรื่องความมั่นคงแน่เลย พอเทียบกันนะ โอเคครับ P1 ครับ จาก Mount to Coast นะครับ สวมเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับ เท้าผมยาว 265 นะครับ ใส่ที่เบอร์ 280 นะครับ โอเค เหลือประมาณนี้แหละ ก็บวกมา 1.5 เซนนะ เท้าผมกว้าง 10 เซนนะ เท้าผมยาว 265 ใส่มาแล้วเหลือประมาณนี้ เหลือประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เหลือตรงนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็ความกว้าง โอ้ หน้านี่ผมว่ากว้างนะ นี่ขยับนิ้วเท้าได้สบายๆเลยเพื่อนๆ โอ้ดีเลยครับ ความมั่นคงเป็นไงบ้าง P1 จาก Mount to Coast ยืนได้แบบเต็มๆ มั่นคงดี ไม่มีโยกไปโยกมา โฟมไม่ดิ้นซ้ายดิ้นขวา ยืนง่ายยืนสบาย โฟมมีความแน่นดีนะครับ แน่นออกไปแนวแน่นอะ แน่นเลย ไม่ได้นุ่มอย่างที่เรา ไม่ได้นุ่ม ไม่ได้นุ่มแหละมันไม่ได้นุ่มมาก มันออกแนวแน่นๆมากกว่านะครับ ผมว่าคู่นี้น่าจะเป็นรองเท้า ที่ช่วยเรื่อง stability นะ อันนี้เดานะ feeling แน่นดีสบายมั่นคงดี มีรองเท้าสีขาวใส่หล่อๆอีกแล้ว <laughs> นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวลองกระโดดนิดนึงที่เป็นไงบ้าง แต่โฟมมันแอบนุ่มนะ ผมว่านุ่มเพราะว่าตัว insole หรือเปล่าเอ่ย insole ถอดได้นะครับ เดี๋ยวขอจับ insole นิดนึงนะครับ insole ถอดออกมาได้ ใช่ insole มันนุ่มไง เออพอ insole มันนุ่มมันก็เลยแบบรู้สึกนุ่มนิดๆนะครับ แต่โฟมด้านล่าง Light Cell ตรงนี้ ออกแนวแน่นเลย สิ่งที่อยากรู้ก็คือตัวของนี่แหละ ไอตัว 3D Arc Rail นี่แหละครับ ว่ามันเป็นอะไร ไม่น่าจะเป็นแผ่นนะ เพราะว่ามันงอได้แบบ ผมงอแบบนี้ได้แสดงว่าไม่มีอาจจะไม่มีแผ่นอยู่ข้างในนะครับ อาจจะไม่มีแผ่นอาจจะเป็นการขึ้นโฟม ลักษณะดีไซน์ของการขึ้นโฟม เดี๋ยวลอง R1 ก็รู้ เพราะว่า H1 มันตัวใหม่ เดี๋ยวลอง R1 ก็รู้ว่ามันเป็นยังไง โอเค ได้ครับ อ่ะ นี่ไง เขียนอยู่ when I run I am just running ก็คือ ก็เมื่อไหร่ก็ตามที่เมื่อไหร่ที่ฉันวิ่งก็ฉันก็แค่วิ่งอ่ะ เนาะ เอ๊ะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ อันนี้มันไม่ใช่ เปล่า คือ insole ตรงเนี้ยมันเหมือนมันเปลี่ยเพื่อนๆจะเดี๋ยวนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ อ๋อ insole ตรงนี้มันเหมือนมันติดกาวไว้ครับ เนี่ย มันติดกาวไว้อะแล้วผมแกะได้นะ insole ตรงนี้มันเหมือนตรงนี้มันเติมอุ้งเท้าเข้ามาแล้วมันสามารถแกะออกมาได้ครับ เดี๋ยวแกะ R1 มาเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวยังไม่เก็บเอาวางไว้ก่อน จะได้รู้นะครับอ่ะ มีกล่องด้วยมี <laughs> ไม่ใช่มีกล่องด้วยมีถุงด้วย P1 ครับ P1 ราคาคือ 5,750 บาทนะครับ ถ้าผมแนะนำคือผมมาบวก 1.5 เซนเท้าผมยาว 265 จริงๆ ถ้าเพื่อนเท้า 275 ก็น่าจะใส่ได้คือใส่ตรงไซส์ที่ 275 ดี ไม่ต้องเผื่อมา 280 ก็ได้นะครับ 280 มันจะเหลือเยอะไปนิดนึงเพราะเท้ามันเพราะตรงบริเวณแพลตฟอร์มตรงนี้แล้วก็หน้าเท้าตรงนี้มันค่อนข้างกว้างทีเดียวนะครับ โอเค จบกับ P1 ไป เดี๋ยวคลิปหน้าต่อที่ R1 ว่าเป็นยังไงบ้างโอเคไปแล้วครับ บ๊ายบาย